ชำกวักมรกตกันค่ะเพื่อนๆ เราเด็ด ก้านมรกตมา แช่น้ำวันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 64 ส่วนนี้เป็นยอด แล้วก็ตัดออกมาแช่น้ำ ส่วนนี้เป็นใบที่เราลิดออกมา เพื่อนๆ ถ้าเราลิดใบ ให้มีเยื่อ สักหน่อยติด โคนใบนะคะ เช่น นี้ เนี่ยให้มีแบบนี้นะคะ โคน เราแช่น้ำ เดือนครึ่งประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรนี่ เอาน้องลงน้ำก่อนได้ประมาณ3 วัน 3 วันน้องยังไม่มีรากนะ น้องยังไม่มีราก น้องสวยนะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นยอด ที่ตัดออกมาจากตรงนี้ เอามาใส่แช่น้ำไว้ หาง่ายๆตัดขวดมา แช่ นี่ก็ตัดขวด ครึ่งนะคะ เอาน้องลงไปแช่ เดี๋ยวมาดูอีกที สักเดือน หนึ่งเจอกัน
Wow.